สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ home studio เล็กๆของพวกเรานะคะ ชื่อว่า Santa Studio นะคะ ก็ Santa Studio นะคะเป็น home studio เล็กๆของพวกเรานะคะ ที่ให้บริการถ่ายรูปสัตว์เลี้ยงกับครอบครัวนะคะ ก็คือน้องหมาน้องแมว หรือสัตว์เลี้ยงสายพันธุ์อื่นๆ ก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปครอบครัวกับเราได้นะคะก็ Santa Studio นะคะจะตั้งอยู่ที่ลาดพร้าวนะคะ แล้วก็ลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยถ้าเป็นน้องหมาเนี่ยเราก็จะมีสนามหญ้าเล็กๆนะคะ ด้านข้างบ้านนะคะ ไว้ให้น้องๆได้วิ่งเล่นแล้วก็ขับถ่ายก่อนที่จะขึ้นมาถ่ายรูปที่บนสตูดิโอนะคะ ส่วนน้องแมวเราก็มีกระบะทรายชั้น 3 เตรียมไว้ให้นะคะเผื่อน้องๆจะขับถ่ายอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะสตูดิโอของเราเนี่ยจะเป็นห้องที่อยู่บนชั้น 3 นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีการขึ้นบันไดกันนิดนึงนะคะ ก็พอขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอฉากแบบด้านหลังนี้เลยนะคะ ของทางเราเนี่ยจะมีให้เลือกหลากหลายสีเลยนะคะ ในส่วนของฉากที่เรามีให้เลือกถึง 12 สีแล้วเนี่ย เราก็จะมีในส่วนของ prop แต่งตัวต่างๆนะคะ แบบผ้าพันคอหรือว่าชุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทางสตูดิโอเราก็มีไว้ให้ด้วยนะคะ เผื่อว่าบ้านไหนอยากจะแต่งตัวให้น้องๆน่ารักเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนกลัวที่จะไม่พอดีกับตัวน้องก็สามารถเตรียมเครื่องแต่งตัวของน้องมาเองได้นะคะ รวมถึงชุดของคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าชุดของตัวเจ้าของเนี่ยก็สามารถนำมาเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะสตูดิโอของเรานะคะมีขนาดประมาณ4 คูณ 6 เมตรนะคะ อาจจะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็สามารถรองรับ การถ่ายเป็นครอบครัวได้นะคะ ก็ในวันนี้นะคะเราก็มีภาพเบื้องหลังการถ่ายภาพ ครอบครัวสัตว์เลี้ยงนะคะ เราก็มีมาฝากกันหลาย ๆ บ้านเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูความน่ารักกันนะคะ
สำหรับครอบครัวแรกนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวของน้องมาเบิล มอคค่า แล้วก็น้องเมจินะคะ ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ก็เป็นน้องมาเบิลนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้องมอคค่านะคะ ถามว่าถ่ายหมาเด็กมีความยากง่ายแค่ไหนนะคะ ก็อันนี้แล้วแต่บ้านด้วยนะคะ อย่างบ้านนี้เขาก็มีการฝึกน้องหมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้น น้องๆก็จะมีความนิ่งแล้วก็มีการฟังคำสั่งได้อยู่ประมาณหนึ่งนะคะ อันนี้น้องเมจินะคะ เป็นสายพันธุ์ Border Collie นะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นช็อตที่ถ่ายภาพครอบครัวด้วยกันนะคะ พอ3ตัวรวมอยู่ด้วยกันมันก็จะมีความวุ่นวายประมาณนี้นะ คือว่าเราก็ต้องพยายามที่จะ หลอกล่อเขานิดนึงนะคะ ให้เขาหันมองไปทางกล้องพร้อมๆกันนะคะ อันนี้จะเป็นภาพครอบครัวรวมนะคะ ก็จะยากขึ้นไปอีกนิดนึง แต่ละคนก็จะช่วยกันจับน้องๆได้นะคะ ต่อมาเป็นบ้านน้องลาเต้นะคะ น้องลาเต้เป็นหมาเด็กเหมือนกัน เป็นพันธุ์ Golden Retriever นะคะ น้องเนี่ยคือจะได้รูปยิ้มค่อนข้างตลอดเลยนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้เขาก็มีความยิ้มเก่งอยู่แล้วนะคะ แล้วก็น้องเนี่ยก็ค่อนข้างจะซนมากเลยนะคะ ต้องพยายามหลอกล่อเขานิดนึงนะ แต่เขาก็จะชอบเล่นของเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ เรายังล่อเข้ามาในฉากได้ง่ายนะคะ เห็นถึงความวุ่นวายนิดนึงนะคะ แต่ว่าภาพที่ออกมาเนี่ยคือแบบเป็นธรรมชาติของเขาแล้วก็มีความน่ารักมาก ครอบครัวต่อมานะคะ เป็นครอบครัวของน้องมอกไวแล้วก็น้องฉีม่งนะคะ อันนี้ก็คุณแม่เนี่ยจะ ดูแลดีมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องขนนะคะ เขาก็จะเป็นสายพันธุ์ชิสุขนยาวนะคะ ที่ เรียกได้ว่าดูแลแบบว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราตอนถ่ายรูปเนี่ย เราก็จะโชว์ความสวยงาม ความเงางามของขนของเขานะคะ เราก็จะต้องมีการแปรงขนของเขาก่อน มีการแบบ ล่อด้วยของเล่นไม่ได้ก็ล่อด้วยพี่น้องกันเองนะคะ ครอบครัวต่อไปนะคะ เป็นครอบครัวของน้องมาเบิลแล้วก็มาเบลนะคะ เป็นสายพันธุ์ชิวาว่าทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ก็เลือกเป็นฉากสีชมพูหวานๆนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็มีเป็นพรมให้น้องแบบนั่งถ่ายให้ดูน่ารักนะคะ แล้วก็น้องค่อนข้างจะ alert อยู่เหมือนกันนะคะ นี่ก็ต้องแบบ <laughs> หลอกล่อกันประมาณนึงเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นถ่ายกับคุณพ่อคุณแม่ ต่อมาจะเป็นน้องแมวบ้างนะคะ อันนี้จะชื่อน้องโควี่นะคะ น้องโควี่นี่เป็นแมวที่เด็กที่สุดที่เคยถ่ายมานะคะ การถ่ายแมวเนี่ยหลายๆคนก็ถามว่ามันยากไหมนะคะ ก็ต้องขอบอกเลยว่ามันยากกว่าน้องหมานะคะ เพราะว่า น้องแมวเนี่ยเขาก็จะมีความอินดี้นิดนึงนะคะ อย่างน้องโควี่เองเนี่ยเขามีความแบบว่าอยากจะเล่นของเล่นอยากจะแบบสำรวจทุกพื้นที่ในสตูดิโอนิดนึง แต่ว่าถ้าน้องตัวไหนที่ค่อนข้างขี้กลัวมากๆเลยเนี่ยก็จะทำให้การถ่ายจะยากมากขึ้นนิดนึงนะคะ ต้องใจเย็นๆมากๆ แล้วก็ให้เวลาเขาปรับตัวนิดนึง เพราะว่าน้องแมวเนี่ยก็จะมีความตื่นที่มากกว่าน้องหมานะคะ ครอบครัวต่อมานะคะ เป็นน้องแพนแดนแล้วก็น้องอองตองนะคะ เป็นแมวโตนะคะ 2ตัวที่มีความฟูมากนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่น้องก็อาจจะมีความขี้กลัว มากกว่าน้องโควี่เมื่อตะกี้นิดนึงนะคะ แต่ว่า น้องๆเจ้าของทั้ง3คนนะคะ ก็ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าอุ้มน้องกอดน้องแบบทำให้ได้ภาพที่ดูน่ารักมากๆเลยนะคะ ต่อไปจะเป็นครอบครัวของน้องมาโจแล้วก็น้องแซลมอนนะคะ 2ตัวนี้ก็คือฟูเหมือนกันเลยนะคะ น่ารักมาก แต่ว่าเขาก็จะมีบุคลิกที่ต่างกันนิดนึงนะคะ น้องแซลมอนตัวสีส้มเนี่ยก็จะมีความขี้กลัวนะคะ ส่วนน้องมาโจเนี่ยสังเกตว่าเขาจะ ไม่ค่อยตื่นที่เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้อง มีความแบบปลอบน้องแซลมอนมากกว่านะคะ แล้วก็จะมีช็อตที่เขาแบบมีการแบบเลียกันอะไรอย่างนี้ด้วยนะ คือแบบคุณแม่เขาก็ เตรียมพวกแคทนิปอะไรอย่างนี้มาด้วยนะคะ เพื่อทำให้น้องเขาผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ นี่ช็อตนี้น่ารักมากเลยค่ะ ครอบครัวต่อไปนะคะ เป็นครอบครัวของน้องหมานะคะ น้องโมโม่และน้องโคโค่นะคะ เห็นตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ก็คือด้วยความที่เป็นหมาสายพันธุ์ใหญ่นะคะ ก็คือเขาจริงๆเขายังเด็กอยู่นะคะ ในตอนที่มาถ่ายกับเราเนี่ยอายุแค่5เดือนเองนะคะ คุณแม่เขาก็มีการแบบฝึกให้นั่งคอยอะไรอย่างนี้ได้นะคะ น้องๆก็สามารถที่จะทำได้นะคะ อาจจะมีสมาธิหลุดบ้างค่ะ ก็เป็นปกติของหมาเด็กนะคะ ของบ้านนี้นะคะก็จะเลือกเป็นฉากหลายสีด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช็อตที่ถ่ายกับคุณแม่นะคะ ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ น้องยูกิกับน้องไทนี่นะคะ น้องๆเนี่ยก็จะมีความแบบตื่นฉากเล็กน้อยนะคะ เราก็เลยจะเป็นการแบบให้น้องเขายืนอยู่บนแท่นหรือว่าเป็นโซฟาสำหรับ น้องหมาอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะอยู่นิ่งมากขึ้นนะคะ อย่างอันนี้เราก็เอาโซฟา มาให้เขานั่งนะคะ แล้วก็ หลอกล่อให้เขารอนิดหนึ่งนะคะ รูปที่ออกมาก็ จะได้รูปน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ครอบครัวของน้องคาร่านะคะ น้องคาร่านี่เรียกได้ว่ามาถ่ายกับ Santa Studio 2 รอบแล้วนะคะ จะบอกว่าตอนถ่ายรูปนะคะ ก็น้องคาร่าก็ enjoy มากเลยนะคะ เพราะว่าพอหลอกล่อแล้วเขาทำได้เนี่ย เราก็เหมือนให้รางวัลเขาเป็นขนมนะคะ น้องคาร่าก็มีฉากที่เลือกหลายสีเหมือนกันนะคะ อย่างในนี้ก็จะเป็นสีครีมนะคะ สีครีมอันนี้ก็คือยอดฮิตเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็จะเป็นสีกลางๆเนาะ เข้าได้กับหลายๆบ้านนะคะ ต่อไปนะคะเป็นครอบครัวของคุณชายสี่แล้วก็เพื่อนๆนะคะ อันนี้หลายๆคนน่าจะเคยเห็นคุณชายสี่จากเพจ Facebook หรือว่า IG บ้างนะคะ เขาเป็นน้องหมาที่เซเลบโด่งดังนะคะในหมู่หมาๆนะคะ เพราะว่าด้วยความที่น้องเนี่ยแต่งตัวเก่งนะคะ คุณแม่ก็จับแต่งตัวแล้วก็คุณชายสี่ก็คือนิ่งมากๆเลยนะคะ อันนี้คือแบบเหมือนเรียกได้ว่าเป็นหมาที่รู้งานอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรูปอะไรเงี้ยก็จะได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คุณแม่ก็เปลี่ยน prop กันมันเลยนะคะ ก็คือได้รูปกันไปเยอะมากนะคะ อันนี้ก็เป็นช็อตรวมคุณชายสี่แล้วก็ผองเพื่อนนะคะ สามารถอยู่อัดแน่นบนโซฟาตัวเดียวได้นะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นคลิปเบื้องหลังบางส่วนนะคะของหลายๆครอบครัวที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าภาพที่ออกมาน่ารักมากๆเลยนะคะก็ใครที่สนใจถ่ายภาพสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะก็สามารถติดต่อ Santa Studio มาได้ในทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook IG หรือว่า Line Official นะคะก็สำหรับคลิปนี้ Santa Studio ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะคะใครที่สนใจสามารถ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย